ยาย แล้วกับข้าวมีแค่นี้จะพอกินได้ยังไง
กินกันก่อน ถ้าไม่พอเดี๋ยวยายเอาออกมาให้อีก
ยาย หนูขอโทษ ไม่ได้นะฟองน้ำ เธอจะลาออกจากวิไลแบบนี้ไม่ได้นะ
เราจะให้ทำยังไง เราสงสารยาย
ถ้าสงสารยายก็ต้องตั้งใจเรียนให้จบ
แต่มันใช้เงินเยอะนะน้องดาว
จริงสิฟองน้ำ หางานพิเศษทำระหว่างเรียนไหม
แล้วจะไปหางานที่ไหนล่ะนิชา
เอ๊ ได้ยินว่าใครจะหางานทำนะ
เฮีย
สนใจจะมาเป็นผู้ช่วยเฮียไหมล่ะ
เฮีย เฮียจะจ้างหนูเหรอ
อืม จริงๆเฮียก็ไม่ค่อยอยากจ้างเท่าไหร่หรอก มันเปลืองเงิน แต่ทำคนเดียวไม่ไหว เหนื่อย
ขอบคุณค่ะเฮีย
ไม่เป็นไร เอามามามากินข้าวกันก่อน
เฮีย ทำไมกะเพราหมูสับได้แค่นี้ล่ะ
ก็ของมันแพง และที่สำคัญนะ เฮียบอลเขามาเพิ่มค่าเช่าที่ เฮียก็เลยต้องประหยัด
ประหยัดโดยการให้หมูแค่นี้เนี่ยนะเฮีย เอาเปรียบลูกค้าเกินไปเปล่า
แล้วจะให้เฮียทำยังไงล่ะ
อยู่นี่นี่เองเฮต้า
เฮียบอล
บิลค่าน้ำค่าไฟรอบสัปดาห์นี้ เฮียจะปรับเพิ่มอีกยูนิตละห้าบาทนะ
ฮะ โหดไปเปล่าเฮีย
ไม่โหดหรอกของมันแพงทำไงได้
ฟองน้ำทำอะไรอ่ะ
เฮีย หนูจะล้างจานปิดน้ำทำไม
ก็ค่าน้ำมันแพงต้องประหยัด เดี๋ยวน้ำในกระมังนี่เก็บไว้ใช้วันอื่นนะ แล้วมาใช้อันนี้
เฮียทำไมน้ำมันสกปรกแบบนั้นล่ะ กี่วันแล้วเนี่ย
อืม ไม่สกปรกหรอก เพิ่งเมื่อวานเอง
แต่น้ำมันดำมากเลยนะ
มันก็ทำแบบนี้แหละ
เฮียทำแบบนี้ เฮียไม่ห่วงลูกค้าบ้างเลยเหรอ
จะไปห่วงทำไม เจ้าของหอเขายังไม่ห่วงเฮียเลย ขึ้นทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าที่ ถ้าเฮียไม่ประหยัดแบบนี้ เฮียก็อยู่ไม่ได้หรอก เอาล้างๆไปเถอะนะ อย่าเรื่องมากเลย
ฟองน้ำ งานยิ่งหายากๆอยู่ เธอจะลาออกทำไม
ถ้าเธอเป็นเรา เธอก็ลาออกเหมือนกันแหละ
เธอหมายความว่าไง ฟองน้ำ สกปรกแบบนี้ มันก็อันตรายต่อผู้บริโภคนะสิ
ใช่ ฉันเตือนเฮียเขาแล้ว เขาก็ไม่ยอมฟัง
แย่แล้ว ฉันสั่งข้าวเฮียเขาขึ้นมากินด้วย
รีบยกเลิกเลยน้องดาว แล้วก็เตือนวิวกับนิชาด้วย
วิว นิชา ไม่ทันแล้วฟองน้ำ วิว นิชา อย่ากิน
อะไรอ่ะน้องดาว
ข้าวนี้มันกินไม่ได้นะวิว
ทำไมล่ะน้องดาว เฮียเขาทำอร่อยนะ
ข้าวมาแล้วจ้าน้องดาว
เฮีย ไม่มีใครเขากล้ากินข้าวของเฮียหรอกนะ น้ำล้างจานสกปรกขนาดนั้น เฮียไม่ห่วงลูกค้าบ้างเลยหรือไง
ก็เพราะเป็นห่วงลูกค้านะสิ เฮียถึงได้กลับใจ ไม่ใช้น้ำสกปรกล้างจานให้ลูกค้า
จริงเหรอเฮีย
จริง
แล้วพวกเราจะเชื่อเฮียได้ยังไงล่ะคะ
เฮียเป็นพยานได้
เฮีย
เอาล้างๆไปเถอะนะอย่าเรื่องมากเลย
ถ้าเฮียจะทำร้ายลูกค้าขนาดนี้ หนูลาออกดีกว่า
ฟองน้ำเฮียไปทำร้ายลูกค้าตรงไหน
น้ำมันสกปรกมีเชื้อโรค ถ้าลูกค้าท้องเสียมาจะทำยังไง เฮียใจร้าย
เฮีย
ทำดีแล้วแหละ เดี๋ยวเฮียจะลดค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟให้
จริงเหรอครับเฮีย
จริง
ขอบคุณมากเลยนะครับ ทีนี้เชื่อเฮียหรือยัง
เอ้างี้ก็กินได้นะสิ
หนูต้องขอโทษเฮียด้วยนะคะ ที่ไม่ยอมถามให้ดีก่อน
หนูด้วยค่ะเฮีย
อืม ไม่เป็นไร เออ ฟองน้ำ
คะเฮีย
ถ้าจะกลับมาทำงานกับเฮีย เฮียพร้อมต้อนรับเสมอนะ
จริงเหรอเฮีย
จริง
ดีใจด้วยนะ ฟองน้ำ
ดีใจด้วยนะฟองน้ำ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ในที่สุดแก๊งเด็กยิ้มวัยใสอย่างพวกเราก็กลับมา happy อีกครั้ง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทัก